ไม่มันไม่ได้คือมันหลายชาตินี่ไม่ใช่ว่า แม้แต่ชาตินี้แต่ละวันเราก็สร้างอะไรบ้างก็มึงรู้ใช่ไหมล่ะ กรรมนั่นไม่มีวันหมดสิ้นอ่าบอกให้บอกนะ กรรมเนี่ยเพราะเราทำทุกวัน เข้าใจยังแต่ไม่บอกว่ากรรมหมดไม่มีทางนะหลวงพ่อดีไม่เคยว่าบอกกรรมหมดนะ เข้าใจยัง เออทุกคนนี่ล้วนแต่มีกรรมเป็นของตนเองหมด เออเพียงแต่ตรัสรู้แล้วนี่ ไม่มีกรรมส่งผลให้มาเกิด เข้าใจยัง เออถ้าตรัสรู้แล้วไม่มีกรรมส่งผลให้มาเกิดในที่ใดอีกเลย แต่เนี่ยแต่ยังมีชีวิตอยู่มีธาตุขันธ์อยู่กรรมส่งผลเสมอทั้งกรรมดีและกรรมเลว เมื่อไรมีความทุกข์นั่นคือบาปส่งผลอยู่ เมื่อไรมีความสุขนั่นคือบุญส่งผลอยู่นะ บอกนี่นะแค่นี้นะ เข้าใจไหม แล้วก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะไม่มีโรคเลยนะ เพียงแต่เราเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง ถ้ามีโรคเกิดขึ้นเราก็รักษาเองได้ เข้าใจอย่างที่นี่ แล้วเราก็ต้องทำต่อเนื่องถ้าไม่อยากมีโรคอ่ะ มองออกไหม เราก็ต้องฟอกลมให้มันต่อเนื่องเพื่ออะไรเพื่อเสริมสร้างสุขภาพไง ก็เหมือนเหมือนคนหมอให้ยาต่อเนื่องต่อเนื่องเพื่ออะไรชีวิตมันยังคงอยู่ เข้าใจอย่างตัวนี้นี่ เออเออขนาดไปหาหมอหมอยังพูด ให้ยาต่อต่อต่อมาอีกนะมีโรคใหม่ก็ให้ยาใหม่อีก <laughs> เพิ่มมาเรื่อยๆอ่ะอันนี้เราฟอกลมธรรมดาธรรมดาของเรานี่แข็งแรงแล้วเราอาจจะไม่ลำแรงเหมือนเหมือนทุกวันนี้ก็ได้ไงเราอาจจะ สบายสบายอ่ะใช่ไหมล่ะเออทำแบบสบายรีแลกซ์ร่างกายเรานิดเดียวก็สบายแล้วไง อ่ะมองออกไหมล่ะนี่ นี่เพื่อเสริมสร้างสุขภาพนะที่เราทำนี่อ่าทีนี้โรคมันก็แทรกซึมยากเพราะไวรัสมันไม่สามารถที่เขามาสู่ร่างกายเราได้ อ่าถ้ามันมีบางทีร่างกายอ่อนแอไวรัสมันแทรกซึมเข้ามาเราก็เอามันออกแค่นั้นเองให้เรารู้สภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้น อาการที่มันเกิดขึ้นอย่าเป็นหวัดเป็นโน่นเป็นนี่ปุ๊บเราก็คลายมันออกได้ นี่เขาเรียกเป็นหมอรักษาตัวเอง เราไม่ใช่หมอรักษาคนอื่น เข้าใจไหม เออ เราไม่ได้รักษาคนนะ เข้าใจไหมทุกคนต้องรักษาตัวเองนี่วิชานี้ พระเจ้าประทานให้มีทางออกสำหรับทุกคน เพราะฉะนั้นเลือกปฏิบัติเองเข้าใจยัง นะ คือถ้ามีถ้ามาอีกเราก็ใช้อีกมาอีกเพราะเราทำกรรมอยู่ทุกวันอยู่แล้วมีบาปทุกวันทุกคนอยู่แล้ว นั่นแหละ ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวหายไปเลยนี่โอ้ยงั้นก็ มีแต่ตายเท่านั้นแหละหาย เข้าใจยัง มองออกไหมเนี่ย ขนาดพวกเราไปหาหมอยังไปบ่อยๆเลยนะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นกรรมมันส่งผลอยู่ตลอดอยู่แล้ว ทีนี้จะทำยังไง เราก็มีจิตใต้สำนึกให้ดี อ่า สำนึกให้ดีว่า เราจะทำดีตลอดไป แล้วทำดีอยู่เนือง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  มันก็จะมีเรื่องดีๆดีๆดีๆเข้ามาไง เพราะว่ากรรมชั่ว มันห่างเราอ่ะ เข้าใจยัง เออ บางทีเราก็ไม่อยากจะทำชั่วอีกเลยก็มีไง เพราะอะไร เพราะ เพราะความดีส่งผล บุญมันคุ้มครองเราอ่ะ เข้าใจยังตัวนี้ไหม เออ มันเลยเลยละอายเลยเกรงกลัวต่อบาปไปในตัวไง เออ มันเขินอ่ะ คนดีเนี่ย ย่อมทำบาปได้ยากขึ้น แต่ทำดีเนี่ยได้เร็วขึ้น เข้าใจยัง แต่คนบาปมันทำดียาก เออ แต่ทำบาปเร็ว เข้าใจยัง มันถนัดทำบาปอ่ะ คนบาปอ่ะ คนเลวอ่ะ เข้าใจยัง มันเป็นปกติ มันช่ำชองในการทำบาป <laughs> เออ แต่คนดีช่ำชองในการทำดี แต่ทำบาปมันเขิน เป็นปกติ นี่คือเป็นปกติ เข้าใจยังที่นี่ เพราะอะไร เราสร้างอะไรไว้ตรงนั้นมันก็ครอบงำเรา เขาเรียกว่าครอบงำ เข้าใจยังที่นี่ เออ ทำชั่วชั่วครอบงำ ทำดีดีครอบงำ เราจะเอาดีครอบหรือจะเอาชั่วครอบก็แล้วแต่เรา อ่ะ มีต่อไหมจ๊ะ
ค่ะ
เออ
อ่า